มาดูน้องครับ ขุดฝังท่อครับ มาเรียนเสร็จหรือเปล่านะครับวันนี้
ไม่เสร็จ
เอามอไซค์ข้ามนะครับ เอาท่อปูนฝัง ก็ขี่ไปดูไปนาได้ ไปไหนนู้น
เอื้อ
แล้วรวบรัศมีจอบกัน
ไม่สะเทือนมือ
เห็นรู้ว่ามึงมานอน
รู้ดิ
เห็นถามกลับกี่โมงมันบอกไม่กลับ
ไม่กลับ
จบข่าว
ถักพอ
ถักถากพอ
เริ่มถักทางแล้ว
ถักถากพอ
ออกแต่เสียงแล้วไม่มีแรงแล้ว
เอาแค่มิดหลังท่อแหละ
โอ้ยหัว ยังไม่อยากตาย
เบลสับอีกหน่อยเนี่ยนะมึงอะ
ขอชดใช้กรรมก่อน ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมีกรรม
ก็แบสิไม่มีแน่กรรม
เบื่อเสียงโทรศัพท์
ปิ้งอีกอะ ตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ
หนักเลยตอนเนี้ย
รอตีนเพนเลย
เป็นนิ้วไหน
ได้เงินเดือนเลยนะเนี่ย
อยากรับเงินคนพิการนะ
มึงได้ทุกเดือนนะ
พี่ก็อยากขำนี่มันไม่มีแรงเนี่ยจากไม่มีอยู่แล้วมันก็จะเป็นไปใหญ่
มึงได้เงินเดือนจริงๆอ่ะ พูดเรื่องจริง อยากมีเงินเดือนก็จัดไป
เห็นพอ
ไม่ได้เขาต้องปิดเพราะดินเป็นก้อน
ทำไมไม่ดินแบบนั้นวะ
แบบไหนอ่ะ
นั่นอะ
เฮ้ยมีเดือนด้วย ดินดีดินดี
ลงเลย
กระเป๋าอะด้วย ไป
โอ้ย อีก เอาตรงไปดิ เอ้ย
ร่วงแล้ว
วาง
จะร่วงอยู่แล้วนะ
พอแล้ว
ต้องเดินหน้าไปหน่อย
เดินหน้าไปหน่อย
ค่อยๆเดินแล้วเดินหน้า
อ๋อ ลงมา ลงมาทันทีทินมด
อืม
ทินมดในชาอย่างทินมดเนี่ย
มด
หมดแล้ว
น้องมด
ท่องคาถาอยู่
ต้องเรียกให้กิน
ทินมด
อีกหน่อยก็ไม่มีใครรู้จักชื่อแล้ว
<laughs> ทินมด
ฮะ
บิวมึงจะฆ่าพี่ไหมนะ
แฟนพี่เขายังไม่รู้เลยชื่ออะไรนะ
เออ
หมุนก่อน
ทินมดเอา
เดี๋ยวบิวเดี๋ยว
หมุนก่อน
อ่ะคนละครึ่ง
หมุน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 นิดเออเอาลองมือเอา
มือ
พี่ค่ะออกเลย
กูว่ากูจะเตะนี่
เอารถออกไป
เออรถออกไป อย่าลืมยกผานไอ้ยกไอ้นี้นะเดี๋ยวขาหัก
เองยกท่อขึ้นก่อนเลยนะ
เ
นะท่อก่อน
ดินหน้าไป
ตรงเป๊ะ ใกล้ละใกล้เสร็จละ
พี่ถ้าหนูถอนทุกวันหนูก็ต้องถอนไปเรื่อยๆจนปลดปีอะดิ
มีที่ถอนนะ
ยกยังไงได้
บ้ามันถอนเนี่ยวันนี้วันเดียวเอ้า
ไม่
พรุ่งนี้ค่อยปลูก
เออ
ปลูกแล้วปลูกไม่ไหว
อีกมา
อีกหน่อยหนึ่ง
พอยัง
อีกหน่อยให้กึ่งกลาง เฮ้ยแต่นี่เหมือนกลางไงเนี่ยตรงนี้ขนาดมันพอดีตรงมันกว้าง
อ่ะแล้วแต่จ้ะ
กบเลย
กบ
จ้ะ
เย
ข้างคกไปเลย้
เย ใกล้เสร็จแล้วเราจะได้กลับบ้านแล้ว
้ ตบเลย
เดี๋ยวตรงนู้นอีกอันนึง
คิดถึงแม่
ดีนี่
เอาแบบปน
บดไหมล่ะ
ๆบดเลย
เคี้ยวเลยพี่อาปาก
พี่เพนกินคณะพี่
นี่อย่าไปกินข้างบนเลย นี่สอง ก็บันเทิง
เอาเงินเดือน
สบาย
สภาพ
ลองดูมันกี่อย่าง เนี่ยถมตรงเนี้ยเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมากระโดดลงน้ำอีก
หน่อย
เดี๋ยวตี70มาเข็น
จัดไป
มึงจะเดินหาเลยนะเดิน มึงคุยโทรศัพท์มึงมันมึงจะรู้สึก
ถ้าบิวพาบิวไปเล่นอย่างนั้นกูว่าขำตายอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ไปไหนอะดูแล้วอะ
พี่ ต้องเข้าห้องน้ำ
เขาใช้ตีนมึงกูใช้มือนะ สองคนมาขับอีกต่างหาก
เล่น เครื่องเล่นหนึ่งเครื่องใช้คนเล่นสามคนน่ะ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
อีกบุกยิง เนี่ยตรงนี้เนี่ย
พอแล้ว
มุกกี้
ดีเอาเหรอ
เอาตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวก็ยุบ
เอาตรงนี้ได้ไหม
ไหนฮัลโหลเออได้เอา
ดินมันโป่ง
หา
หาที่ดีที่ขับอย่างโหดอ่ะ โอนิกอ่ะ
โหดที่กูจะพังหมดอะที่ผายล้มมั่งอะไรมั่งไม่รู้กิ้งมั่ง กูจะรั่วเบรกแล้วหน้ารถ
เอาดิ
พ่อแม่มันตีกัน เว้ยหล่อนะคันเดียวคดเลยล้ม เบรกแล้วหน้าก็ป๊าดได้ยินเสียงถัดโค้งกุ้ม กูจะรั่วรถกูพังหมดอะ
เขาอย่างไร
แต่กูปีกูว่าขี่แม่งคอท่อขาดหมด กู ยืมรถหน่อยนะ กลับหมาปลาไป
นี่หนูจะเล่า
รถ
อีวัน
ทำไมติดขี้โคลนนะ
โหรั่ว